สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน กับดิฉัน อธิตยาศิริวัฒน์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน ได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนจะเป็นคดีอะไรนั้นเชิญรับฟังค่ะ
คุณผู้ฟังคะการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนนะคะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อเข้ามาทำงานให้กับราชการแล้วค่ะหลายๆคนนะคะก็มีความประสงค์ที่จะศึกษาเพิ่มเติมเพื่อนำความรู้และวุฒิการศึกษามาปรับใช้ในการทำงานค่ะดังนั้นนะคะหน่วยงานของรัฐหลายๆแห่งจึงมีทุนการศึกษาให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะได้รับทุนการศึกษาไปแล้วต้องมีหน้าที่ผูกพันเกี่ยวกับทุนการศึกษาดังกล่าวหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้ท่านเทิดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองค่ะท่านจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะขอให้ท่านอธิบายหน่อยค่ะว่าสัญญารับทุนการศึกษามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
สัญญารับทุนการศึกษาระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามนะฮะเวลาเข้ามาทำงานให้กับทางราชการแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะมีวุฒิดั้งเดิม
ค่ะ
จะเป็นปวช ปวส
ค่ะ
หรือปริญญาตรี
อืม
พอเขาทำงานไปสักพักเขารู้สึกว่าอยากเพิ่มพูน ความรู้ของเขา
ค่ะ
ผ่านการเรียนในระดับที่สูงขึ้นกับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
จะด้วยเอาความรู้นั้นมาใช้ในงานราชการที่เกี่ยวข้องของตัวเองก็ดี
อืม ค่ะ
หรือจะเอาความรู้นั้นเนี่ยมาปรับวุฒิการศึกษาด้วย ก็ได้นะอย่างเช่นคนที่จบปริญญาตรีคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะเขาก็ มาเรียนถ้าเขาได้วุฒิปริญญาโทเขาก็จะไปปรับระดับตำแหน่งให้เลื่อนขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กว่าเดิมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ความก้าวหน้าในการทำหน้าที่ราชการของเขาด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การศึกษาเล่าเรียนเพื่อเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ครับท่านผู้ฟังในภาคราชการเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างๆก็ ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะมุ่ง ศึกษาเพิ่มเติมความรู้ของตัวเองในระหว่างทำงานเนี่ยมีเยอะครับเพราะบางรายพอจบปริญญาตรีคุณเบิร์ตครับเขาก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
รับราชการเลย
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยนะฮะเพราะว่าถ้าไปเรียนต่อปริญญาโทก็ เดี๋ยวจะเนิ่นช้าไป
ค่ะ
ทำงานจะช้าตามไปด้วยนะเขาก็ทำงานเลยด้วยวุฒิปริญญาตรี
อือฮึ ค่ะ
ระหว่างนั้นก็ทำงานไปกลางวัน ภาคค่ำเขาก็ไปเรียนปริญญาโทเพราะเดี๋ยวนี้เปิดหลายแห่งครับอ่าอย่างนี้ก็ทำได้ครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้ไอ้ถ้ามีทุนส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาครับท่านผู้ฟังครับจะนึกเรียนตอนไหนยังไงได้ทั้งหมดแหละครับเพราะตังเราเอง
ค่ะ
ไม่ตังเราเองก็ตังคุณพ่อคุณแม่เรา
ค่ะ อืม
นะถ้ายังเป็นเด็กอายุไม่มากหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรขออย่าให้ไปทบกับกระทบกับงานราชการเป็นใช้ได้ครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็มีข้อจำกัดเรื่อง งบประมาณ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เรียนต่อครับท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีก็ดี
ค่ะ
ระดับปริญญาโทก็ดีหรือระดับปริญญาเอกเลยก็ได้
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะไม่ใช่น้อยๆเพราะฉะนั้นบางคนต้องกินต้องใช้คุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะ
เขาก็จะต้องเจียดเงินมาสำหรับเป็น ค่าเทอมค่าศึกษาระดับสูงขึ้นมันก็เอาเรื่องอยู่
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับทางราชการเนี่ยจึงจัดสรรงบประมาณบางส่วนท่านผู้ฟังครับเพื่อสนับสนุนข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของตนเนี่ยที่ทำงานดีมีคุณภาพมีความขยันขันแข็งรับผิดชอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มพูนความรู้ของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยการเรียนต่อในระหว่างทำงานเนี่ยอันนี้ราชการเขาสนับสนุน
ค่ะ
เขาก็จะมีทุนให้
อืม
นะไอ้ทุนนี้ก็คงไม่ได้แจกจ่ายกับทุกคนละครับท่านผู้ฟังครับเพราะราชการก็มีงบจำกัดเหมือนกันแต่ก็ต้องคัดเลือกสำหรับข้าราชการที่มีคุณสมบัติจริงๆนะเช่นทำงานมาแล้วไม่เกินกี่ปีอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ผลการทำงานเรียกว่าดีเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีความรับผิดชอบก็ ให้ทุนการศึกษา
ค่ะ
ผ่านวิธีการคัดเลือก เขาก็จะมีการประกาศคัดเลือกอะไรกันครับท่านผู้ฟังพอมีข้าราชการสมัครขอรับทุนการศึกษาแล้วนะฮะในวุฒินี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกขึ้นมา
ค่ะ
สมมุตินายกนายขอนายคอสมัครสามคนข้าราชการหน่วยงานนี้ก็คณะกรรมการคัดเลือกก็จะกำหนดวิธีการคัดเลือก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่วิธีเขา
อืม
สมมติมีหนึ่งทุนนะฮะ
ค่ะ
คนที่ชนะได้คะแนนสูงสุดก็ได้รับทุนการศึกษาไป
ค่ะ
พอได้รับการทุนการศึกษาตามประกาศคัดเลือกแล้วครับท่านผู้ฟังขั้นตอนต่อไปก็ต้องมีการทำสัญญาให้ทุนการศึกษานั้นกัน
ค่ะ
ระหว่างหน่วยงานราชการต้นสังกัด
อืม
กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ ได้รับการคัดเลือก
ค่ะ
สัญญาก็ว่ากันไปละครับกี่ข้อกี่ข้อแต่สาระสำคัญที่ผมสรุปให้ท่านผู้ฟังได้ก็คือว่าหนึ่ง
อืม
หน่วยงานจะสนับสนุนทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร
ค่ะ
ให้แก่ เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับทุน
ค่ะ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ว่าไป
อืม
โดยมีข้อตกลงตามสัญญาว่า คุณต้องเรียนให้จบนะ
ค่ะ
อย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเรียนไม่จบเนี่ยไม่ว่าจะไม่จบด้วยเทอมไหนก็ตามหรือด้วยเหตุอะไรเนี่ยนะก็ถือว่าผิดสัญญาทันที
ค่ะ
เพราะสัญญาคือให้คุณเรียนให้จบ พอจบแล้วก็กลับมาทำงานรับราชการเพื่อชดใช้ทุนการศึกษา
ค่ะ
เพราะเขาให้เงินไปเพื่อให้คุณไปเพิ่มพูนความรู้กลับมาทำงานให้เป็นประโยชน์แก่หน่วยงานถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ระยะเวลาที่กลับมาทำงานชดใช้ทุนเนี่ยก็แล้วแต่กำหนดคุณเบิร์ตครับ บางสัญญาเขาก็บอกว่า จบการศึกษาแล้วให้กลับมาทำงานในระยะเวลาหนึ่งเท่า ของระยะเวลาที่ไปเรียนมา
อืมค่ะ
หนึ่งเท่าก็หมายความว่าถ้าไปเรียนสี่ปี
ค่ะ
ก็ต้องกลับมาทำงานรับราชการ ชดใช้ทุนสี่ปี
ค่ะ
อพอทำงานรับราชการหลังจากจบการศึกษาสี่ปีแล้วก็ถือว่าครบ ตามที่ชดใช้ทุนก็
ค่ะ
พ้นจากพันธสัญญาทุนการศึกษานั้นแล้ว
ค่ะ
ถ้าประสงค์จะรับราชการต่อไปก็อยู่ต่อแต่สมมติว่าพอปีที่ห้าอยากจะย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่น
อืม ค่ะ
คุณก็ย้ายได้เลย ไม่ติดเงื่อนไขต้องชดใช้ทุนอะไรแล้วหรืออยากลาออกเลยนะครับไปแต่งงานมีสามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ
ก็ลาออกไปเลยครับไม่ต้องชดใช้ทุนอะไรเพราะว่าคุณทำงานชดใช้ทุนครบหนึ่งเท่าหรือสี่ปี
ค่ะ
ของระยะเวลาที่เรียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเคสไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ
แต่ชีวิตจริงไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปครับท่านผู้ฟังครับเพราะสัญญาทุนเนี่ยมีปัญหาเยอะเรื่องที่ว่าตอนเวลาที่
อือฮึค่ะ
จะทำสัญญา รับทุนเนี่ยคุณเบิร์ตครับตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนพี่เสกโลโซว่า
ค่ะ อือฮึ
อะไรก็ยอม
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หน่วยงานกำหนดข้อตกลงอะไรในสัญญาต้องชดใช้ทุน ทำงานสองเท่าสามเท่าห้าเท่าด้วยนะครับบางแห่งเนี่ยนะครับนะฮะเรียนไปแล้วหกปีต้องกลับมาทำงานห้าเท่าของระยะเวลาที่ศึกษาหก
ค่ะ
ห้า สามสิบอยู่กับราชการอีกสามสิบปีหลังจากเรียนจบ
ค่ะ อืม
ยอม
ค่ะ
ยอมหมดละครับตอนนั้นเพราะอยากได้ทุน
อือฮึ ค่ะ
ถามว่าถ้าผิดสัญญาไม่ยอมกลับมาทำงานนะหน่วยงานจะมีข้อตกลงอีกนะคือคุณต้องเสียเบี้ยปรับ
อืม
เพราะไม่สามารถทำงานชดใช้ทุนได้ครบตามระยะเวลา
ค่ะ
เบี้ยปรับก็จะหนึ่งเท่าของระยะเวลาที่ต้องชดใช้ทุน
อืม
สมมติว่าต้องทำงานชดใช้ทุนสี่ปีก็เสียเบี้ยปรับหนึ่งเท่าก็คิดเงินกันไป
อืมค่ะ
หนึ่งเท่าของทุน
ค่ะ
บางทีก็สองเท่าของทุนถ้าทุนได้ไปห้าแสนก็เสียไปล้านหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ยอมหมดครับตอนนั้นตอนจะเซ็นสัญญายอมหมด
อืมค่ะ
เพราะว่าอยากได้ทุนไปเรียน เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ได้ทุนไปเรียนโอเคยอมไม่พอท่านผู้ฟังครับราชการเขาก็เพื่อความรัดกุม เขาก็มีข้อตกลงเพิ่มอีกว่าเอาละสัญญาทุนทำไปหนึ่งฉบับ
อืม
อีกหนึ่งฉบับจะเป็นสัญญาเรื่องเอ่อรับเงินเดือนค่าตอบแทนระหว่างที่
ค่ะค่ะ
ไปเรียน คือข้าราชการเนี่ยได้รับทุนการศึกษาไปเรียนเนี่ยคุณเบิร์ตครับไม่ต้องมาทำงานเนี่ย
ค่ะ
แต่เงินเดือนยังได้นะครับหลวงยังจ่ายให้ทุกเดือนครับ
อืม อืม
เอาละได้ประโยชน์อย่างนี้แล้วเนี่ยขอคนค้ำประกันหน่อย
ค่ะ
เพื่อความชัวร์ว่าคุณทำสัญญารับทุนการศึกษารับเงินเดือนระหว่างไปเรียนแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณจะไม่เบี้ยวคุณจะเรียนจนจบแล้วคุณจะกลับมาทำงานชดใช้ทุน
อืม ค่ะ
เพื่อความชัวร์ หาคนมาค้ำประกันหน่อยได้ไหม ว่าคุณจะตกลงตามสัญญาทุนที่ให้ไป
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องไปหามา
อืม
คนค้ำประกันก็ไม่ใช่ไก่กาครับท่านผู้ฟังครับก็ต้องมีเรียกว่ามีฐานะ มีถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องมีซีสูงๆเพื่อมา
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือ มาค้ำประกันผู้รับทุน
ค่ะ
หลายคนก็ หามาได้ นะก็อาจจะบางทีพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำครับบางคนมีพ่อแม่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เหมือนกันก็เอาพ่อแม่มาค้ำประกัน
อืม อืมค่ะค่ะ
ก็พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยค้ำให้แหละครับลูกหลานนะครับจะได้ทุนการศึกษาไปเรียนนี่คือณเวลาที่
ค่ะ อือฮึ
ทำสัญญาทุนเนี่ยมันก็จะอยู่ในภาวะ happy ทุกฝ่ายอย่างนี้แหละครับเซ็นหมดครับนะครับข้อตกลงอะไรก็ยอมหมดครับข้าราชการนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเรียนไปสักพักเนี่ยเรียนจบก็ดีไปคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
พอเรียนจบสักพักส่วนใหญ่กลับมาเนี่ยเริ่มแล้ว ไม่อยากรับราชการมันเบื่อมัน
อืม
มันสิ้นหวัง
อือฮึ
นะครับราชการมันไม่ได้เรื่อง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อยากออกไปทำงานส่วนตัวบ้าง
อืม
นะครับอยากโอนไปอยู่หน่วยงานอื่นที่ดีกว่าบ้าง
อืม
หนักสุดคืออยากไปแต่งงาน
ค่ะ
นะครับอยู่ต่างประเทศ
อือฮึ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาแล้วเพราะผิดสัญญา
อืม
คนที่เสียหายใครครับคนเสียหายก็คือหน่วยงานที่ให้ทุน
ค่ะ
เอาพูดให้ไกลขึ้นไปอีกครับท่านผู้ฟังเสียหายหนักกว่าหน่วยงานที่ให้ทุนก็คือพวกเราเนี่ยแหละครับ
อืม
คนเสียภาษีครับ
อืมค่ะ
เพราะทุนที่เอาไปให้กับข้าราชการเรียนเนี่ยก็เอามาจากเงินภาษีพี่น้องประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะในถามว่ารัฐเสียหายไหมเสียหายคุณเบิร์ตครับ
อืม
ว่าที่พูดมายาวเฟื้ออย่างนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยได้ตระหนักว่าถ้าท่านมีลูกหลานเป็นข้าราชการเป็นเจ้าที่ของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วเขารับทุนไปแล้วเนี่ยก็พยายาม คุยกันดีๆครับ
ค่ะ
ว่ารับทุนไปแล้วก็กลับมาทำงานซะ
อืม
ให้มันครบถ้วน
ค่ะ
เพราะว่าผิดสัญญาทำงานไม่ครบเนี่ยต้องเสียเงินก็จริงคุณเบิร์ตครับเสียเงินทุนคืนเสียเบี้ยปรับคืนก็จริงแต่ราชการคงไม่ได้หวังเงินทองจาก
ค่ะ อืม
เบี้ยปรับอะไรตรงนั้นหรอกครับที่ราชการเขาหวังจากคุณก็คือว่าคุณไปมีความรู้แล้วก็กลับมาทำงานให้กับราชการ
ค่ะ อื
กลับมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้สมกับที่ราชการจัดสรรภาษีของพี่น้องประชาชนไปให้โอกาสแก่คุณได้เรียน
ม อือฮึ ค่ะ
นี่คือสำคัญสุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคุยกันให้ชัดก่อนว่าวัตถุประสงค์ของสัญญาทุนการศึกษาเนี่ยคืออย่างนี้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ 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 ท่านคะ คดีในวันนี้ค่ะ ทำไมถึงได้มีการมายื่นฟ้องกันได้ที่ศาลปกครองคะ
คดีสัญญาทุนในศาลปกครองครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ผมว่าร้อยละเก้าสิบถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยแหละครับ
อือฮึ
จะเป็นเรื่องที่ เจ้าหน้าที่ผู้รับทุนผิดสัญญา
ค่ะ
แล้วหน่วยงานเนี่ยมาฟ้อง ขอให้เจ้าหน้าที่พร้อมผู้ค้ำประกันเนี่ยชดใช้ เงินทุนคืน
อืมค่ะ
ชดใช้เบี้ยปรับให้แก่หน่วยงาน
ค่ะ
ร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าในศาลปกครองจะเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของสัญญาทุน
ค่ะ อือฮึ
แต่คดีที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปท่านผู้ฟังครับก็ลองฟังดูนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีวันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยครับแกทำหน้าที่เป็น ผู้ดูแลเด็กเล็ก ในศูนย์เด็กเล็กของอบตแห่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะเพราะอบตเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายครับต้องจัดให้มีศูนย์เด็กเล็กนะเพื่อดูแลเด็กก็ต้องจ้างคนมาดูแลคุณเบิร์ตครับคราวนี้ณวันนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีเนี่ยยังมีลักษณะเป็นอาสาสมัครอยู่
ค่ะ
ก็คือยังไม่ได้เป็นพนักงานจ้างของอบตแต่ก็เรียกว่ามาทำงานดูแลศูนย์เด็กเล็กแล้วก็รับค่าตอบแทนบางส่วนไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะก็อยู่อย่างนี้ไปสักพัก ปรากฏว่าหลังจากนั้นครับท่านผู้ฟัง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกประเภทคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปทำข้อตกลงไว้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่ง
อืม
ว่าจะมีการสนับสนุน
ค่ะ
เรื่อง การจัดการศึกษาระดับปริญญาตรี
ค่ะ
ด้าน การศึกษาปฐมวัย
อื
ให้แก่พนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ม ค่ะ
ก็หมายความว่ามหาลัยก็จะเปิดหลักสูตรให้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะเป็นผู้จัดสรรงบประมาณตรงนี้
ค่ะ
ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง
ค่ะ
เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นเนี่ยคัดเลือกพนักงานของตัวเอง
อืม
ไปเรียนที่ราชภัฏ
อื
ในด้านการศึกษาปฐมวัย
ม ค่ะ
เพื่อที่ว่าจบแล้วจะได้มาดูแลเด็กเล็กในศูนย์เด็กเล็กคุณเบิร์ตครับเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
เรื่องมันก็มาถึงอบตนี่แหละครับที่ผู้ฟ้องคดีแกทำงานเป็นผู้ดูแลศูนย์เด็กเล็กอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะก็แจ้งเรื่องราวมาที่อบตปัจจุบันทันด่วนมาก เรียกว่ากระชั้นชิดเลยว่าเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีงบเท่านี้
ค่ะ
แล้วก็ได้ตกลงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้ว
ค่ะ
ว่าจะมีการส่งพนักงานของอบตไปเรียนในหลักสูตรนี้ปริญญาตรีเพราะฉะนั้นให้อบตแห่งนี้รีบคัดเลือก
ค่ะค่ะ
พนักงานจ้างของตัวเอง
อืม
แล้ว ทำสัญญามอบทุนการศึกษาเพื่อส่งไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏโดยเร่งด่วน
ค่ะ
คราวนี้พอเรื่องแจ้งมาถึงอบตครับท่านผู้ฟังมันปัจจุบันทันด่วนครับ นะฮะคือตามขั้นตอนเนี่ยจริงๆต้องมีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกพนักงานก่อนคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
นะก็จะประกอบด้วยนายกอบตรองนายกอะไรก็ว่าไปไม่เกินสามคนเนี่ยตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการคัดเลือกชุดนี้ก็ต้องมีการประกาศรับสมัคร
อืม
ใครสนใจจะรับทุนการศึกษาจากอบตเพื่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏด้านนี้ก็มาสมัครกัน
ค่ะ
พอเขาสมัครแล้วก็ทำการสอบคัดเลือกอะไรก็ว่าไปแล้วถึงทำสัญญา
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าด้วยความที่ปัจจุบันทันด่วนครับอบตบอกไม่ทันแล้วเว้ยนะครับคือถ้าจะประกาศรับสมัครถ้าจะมานั่งคัดเลือกนั่งทำสัญญาอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเวลามันจะไม่เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดเดี๋ยวเปิดเทอมซะก่อนหาคนส่งไปเรียนไม่ทันก็จะชวดทุน
ค่ะ อือฮึ อื มอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อบตก็เลยบอกว่าเอางี้แหละ มีอยู่คนนึงเนี่ยทำหน้าที่ศูนย์เด็กเล็กมานานแล้วคือผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะฮะช่วยดูแลช่วยอะไรเนี่ยเราก็ตอบแทนเขาหน่อยเพราะเขาทำงานอย่างเต็มที่กับเรา
อะฮะ ค่ะ
เอาผู้ฟ้องคดีนี่แหละใส่ชื่อส่งไปเลย
ค่ะ
ว่าเป็นผู้ได้รับทุนการศึกษา
อื
ให้ไปเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้
ม ค่ะ
ด้านการศึกษาปฐมวัย ทุกคนก็ตกลงแล้วเอาอย่างนี้แหละไม่ต้องตั้งคณะกรรมการไม่ต้องอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับสัญญงสัญญาทำเป็นหนังสืออะไรก็ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ส่งชื่อเลย
อืม
ก็ส่งชื่อไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็อนุมัติ และก็แจ้งชื่อผู้ฟ้องคดีเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
คราวนี้ทุนการศึกษาทั้งหลักสูตรเนี่ยครับที่ทางหน่วยงานเขาอุดหนุนให้เนี่ยก็คือแสนสองคุณไปครับ
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทท่านผู้ฟัง
ค่ะ
นะครับก็คงมีเพิ่มเติมอะไรอีกแหละครับแต่ว่าก็หลักๆก็แสนสองนะครับ ผู้ฟ้องคดีก็ไปเรียนคุณเบิร์ตครับเรียนไประหว่างเรียนก็มันต้องจ่ายเป็นเทอมๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีแกก็ถามมาทางอบตว่าขอเบิกตามแต่ละเทอม
ค่ะ
เทอมแรกขอเบิกสี่หมื่นก่อน
อืม
อบตบอกว่าทำเรื่องไปแล้วแต่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นยังไม่อนุมัติให้จ่ายไปก่อนได้ไหม สำรองเงินส่วนตัวไปก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว หน่วยงานจะเบิกทุนคืนให้ในภายหลัง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า แกก็จ่ายไปก่อนครับท่านผู้ฟัง
อืม
สำรองเงินไม่รู้จะไปหามาด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จ่ายไปพอปีที่สองก็เอาอีกแล้ว
อือฮึ
ก็ขอเบิกทุนหน่วยงานก็บอกอีกว่าจ่ายไปก่อนได้ไหม
ค่ะ อืม
งบยังไม่มา
ค่ะ
เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เบิกคืนให้แน่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ผู้ฟ้องก็จ่ายไป
อือฮึ
ปีที่สามก็เหมือนเดิมปีที่สี่ก็เหมือนเดิม จนจบอ่ะคุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะ
จนจบอ่ะครับผู้ฟ้องคดีออกเองล้วนๆเลยครับแสนสองเนี่ย
อืม
นะไม่รู้ไปหามายังไงเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
ก็จนจบการศึกษาเรียบร้อย ผู้ฟ้องคดีก็บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่อบตควรจะจ่ายทุนการศึกษาคืนแก่ผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ฟังนิดหนึ่งครับว่าณเวลาที่ส่งชื่อผู้ฟ้องคดีไป เรียนเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะผู้ได้รับทุนการศึกษาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ผู้ฟ้องคดียังไม่ได้เป็นพนักงานจ้างของอบตนะครับ
ค่ะ
เป็นเพียงแค่อาสาสมัคร
อืม
แต่พอไปเรียนแล้วนะครับปีหนึ่งปีสองเนี่ยเรียนไปแล้วปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นแหละครับท่านผู้ฟังอบตได้ประกาศรับสมัครพนักงานจ้าง
ค่ะ
ของอบตเลยเพื่อบรรจุแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเด็ก
ค่ะ
ในศูนย์เด็กเล็กผู้ฟ้องคดีก็มาสมัครและสอบได้ คราวนี้ก็ได้เปลี่ยนสถานภาพ
อืม ค่ะ
จากอาสาสมัครมาเป็นพนักงานของอบตเลยตามที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ อืม
นะก็ เรียนจนจบเหมือนที่บอกครับ คราวนี้พอผู้ฟ้องคดีจบแล้วก็มาขอเบิกทุน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจากอบต อบตบอกอุขอประทานโทษ ตอนคัดเลือกส่งผู้ฟ้องคดีไปเนี่ย ดูหลักเกณฑ์ผิด
อ้าว <chuckles> ค่ะ
คือหลักเกณฑ์ตามระเบียบของราชการเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะได้รับ
อืม
การคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
ด้านการศึกษาปฐมวัยเนี่ย
ค่ะ
คุณสมบัติข้อหนึ่งเลยก็คือว่าต้องเป็นพนักงานจ้างของอบตด้วย
อืม
แต่วันที่ส่งผู้ฟ้องคดีไปเนี่ยลืมดู
อืม
ผู้ฟ้องคดียังเป็นอาสาสมัครอยู่เลย
ค่ะ
เพิ่งมาเป็นพนักงานจ้างตอนหลัง
อืม
เพราะในณเวลาที่ ส่งชื่อผู้ฟ้องไป ไปเรียนเนี่ย
อือฮึ
ผิดคุณสมบัติ
ค่ะ
เพราะนั้นสัญญาเนี่ยเลยใช้บังคับไม่ได้
อา
พอใช้บังคับไม่ได้ก็หมายความว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่เป็นทุนของราชการจัดสรรให้เนี่ยก็ไม่สามารถจ่ายผู้ฟ้องคดีได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
มันขอโทษจริงๆดูผิด เพราะนั้นแล้ว
อืม
แล้วก็แล้วกันไปนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุยอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่อ่านจากคดีก็เหมือนคล้ายๆอย่างนี้นะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ
ไหนๆก็ผู้ฟ้องคดีก็ได้มาเป็นพนักงานของอบตแล้วอะมีเงินเดือนมีค่าตอบแทนแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับไอ้ที่เรียนก็ถือว่าส่งตัวเองเรียนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับไม่มีคุณวุฒิเพิ่ม
อืม
เลิกแล้วต่อกัน
<chuckles> ค่ะ
เจออย่างนี้มึนเลยครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนไปเรียนนี่ก็นะฮะไปในฐานะเด็กทุนว่างั้นเถอะครับ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแต่พอตอนจะมาเบิกเอ้ากลายเป็นการกุศลซะแล้ว
อืม
นะครับเรียนเพื่อตัวเองซะงั้นนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีว่ามันไม่ถูกอย่างนี้นะครับ คือหนึ่งเนี่ยหน้าที่ในการดูแล คุณสมบัติณขณะคัดเลือกก็เป็นหน้าที่ของอบต
ค่ะ
ว่าต้องดูว่าผู้ฟ้องมีคุณสมบัติหรือไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าตรวจซะดีตอนนั้นเนี่ยบอกว่าผู้ฟ้องไม่มีคุณสมบัติก็ไม่ต้องส่งผู้ฟ้องไปส่งคนอื่นผู้ฟ้องก็ได้ไม่ต้องไปสำรองเงินตัวเองจ่ายถูกไหมครับตั้งแสนสอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอือฮึ
ไอ้นี่คุณส่งดิฉันไปอ่ะนะครับดิฉันก็จ่ายไปเรื่อยตามที่คุณบอกให้สำรองจ่ายไปก่อน
ค่ะ
พอมาจะมาเบิกทุนคุณบอกทุนใช้ไม่ได้เพราะว่าขาดคุณสมบัติอย่างนี้มันไม่แฟร์ครับผู้ฟ้องบอกอย่างนี้รับไม่ได้หรอกนะครับก็ต้องขออนุญาตให้ศาลก็ตัดสินแล้วครับชี้กันมาเลยว่าตกลงใครถูกใครผิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้ฟ้องคดีต้องจ่ายเองหรือหน่วยงานต้องจ่ายทุนมาให้ผู้ฟ้องคดีนะคดีนี้จึงมีการฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับโดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยยื่นฟ้อง
ค่ะ
อบตหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนี้นะฮะ ต่อศาลปกครองโดยมีคำขอให้ศาลปกครอง มีคำพิพากษาให้อบตซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
ชำระเงินทุนการศึกษา จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคืนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะท่านคะแล้วศาลปกครองสูงสุดค่ะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรบ้างคะ
คดีนี้กับท่านผู้ฟังมันมีประเด็นแรกก่อนเลยก็คือว่าด้วยความเร่งรีบ นะเนื่องจากณเวลานั้นเนี่ยคัดเลือกก็ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ทำสัญญาก็ไม่ทันด้วยปกติท่านผู้ฟังครับการให้สัญญาทุนการศึกษาแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
อืม
มันมีแบบ ฟอร์มอยู่
ค่ะ
หน่วยงานต้องทำแบบฟอร์มตามสัญญาเป็นหนังสือ
อื
แล้วก็มีการลงลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไว้เป็นหลักฐานเนี่ยมีเรื่องมีราวทีหลังจะได้มีหลักฐานในการฟ้องไงคุณเบิร์ตครับจะได้ยันกันได้
ม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เคสที่เราคุยกันวันนี้ปรากฏว่าด้วยความเร่งรีบ
ค่ะ
อบตเลยไม่ได้ทำสัญญาเป็นหนังสือ นะพอไม่ได้ทำเป็นสัญญาเป็นหนังสือนี่อบตเขาก็อ้างว่าอุ๊ยลืมทำสัญญาเป็นหนังสือเพราะนั้นเนี่ยตกลงกันด้วยวาจาใช้บังคับไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเพราะนั้นเนี่ยจ่ายไม่ได้แสนสองนี่อ้างอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ศาลปกครองสุดท่านวินิจฉัยว่า การให้ทุนการศึกษา
ค่ะ
แม้ว่าโดยปกติจะต้องทำสัญญาตามแบบของราชการเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไว้เป็นหลักฐานก็ตาม
ค่ะ
แต่เนื่องจากไม่มีกฎหมาย
อือฮึ
กำหนดบังคับไว้ว่าการให้ทุนการศึกษาต้องทำสัญญาเป็นหนังสือ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยแม้จะมีการเสนอข้อตกลงกันด้วยวาจา
ค่ะ
หมายความว่าตอนจะให้ทุนการศึกษาเนี่ยหน่วยงานก็มีคำเสนอไปเป็นวาจา
อืม
ผู้ฟ้องคดีจะรับทุนการศึกษาไหมหน่วยงานมีทุนให้นะคือเสนอด้วยวาจา
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ตอบสนองเป็นคำสนองด้วยวาจาเช่นกันว่าดิฉันสนใจค่ะไม่มีข้อแม้อะไรเลยก็ถือเป็นคำสนองเพราะนี้ในทางกฎหมายท่านผู้ฟังครับคำเสนอด้วยวาจากับคำสนองด้วยวาจามันแมทชิ่งกัน
ค่ะ อืม อืม
มันตรงกันก็ถือว่าสัญญาเกิดครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะกฎหมายไม่บังคับนี่ครับถ้ากฎหมายบังคับว่าต้องทำสัญญาประเภทนั้นเป็นหนังสือเท่านั้นอันนี้คุณตกลงกันด้วยวาจาใช้บังคับไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่กรณีสัญญาทุนการศึกษาเนื่องจากไม่มีกฎหมายบังคับให้ทำเป็นหนังสือเพราะฉะนั้นคุณตกลงกันได้ด้วยวาจาตรงกันก็ถือว่าสัญญาทุนการศึกษาเกิด
ค่ะ อืม
ใช้บังคับแล้วโดยสมบูรณ์
ค่ะ
ด้วยวาจานี่แหละเพราะฉะนั้นตรงนี้ศาลปกครองสุดท่านจึงวินิจฉัยในประเด็นแรกว่าสัญญาให้ทุนการศึกษาระหว่างอบต.กับผู้ฟ้องคดีที่ตกลงกันด้วยวาจาตรงกัน
ค่ะ อือฮึ
มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายใช้บังคับได้
ค่ะอื
อันนี้หักล้าง
ม
ข้ออ้างของอบต.ไปแล้วหนึ่งข้อ
ค่ะ
คราวนี้มาดูที่ข้อที่สองครับข้อสองนี่อบต.บอกว่า ผู้ฟ้องคดีขาดคุณสมบัติ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นพนักงานจ้างของอบต.ขณะที่ส่งไปเรียนทุน
อือฮึ
ขณะให้ทุนเพราะฉะนั้นใช้บังคับไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยในคดีว่า ฟังเป็นยุติจริงๆว่าขณะให้ทุนการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีขาดคุณสมบัติจริง
อืม
คือไม่มีคุณสมบัตินะขอประทานโทษเพราะไม่ได้เป็นพนักงานจ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าแล้วใครผิดอ่ะ ใครมีหน้าที่ต้องตรวจสอบตรงนี้
ค่ะ
คำตอบก็คืออบต.ครับ
อืม
เพราะระเบียบกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดว่าถ้าคุณประสงค์จะให้ทุนการศึกษาแก่พนักงานของตัวเองเนี่ย ต้องทำประกาศรับสมัคร ต้องมีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกมีการตรวจสอบคุณสมบัติให้ครบถ้วนแล้วถึงจะมีการทำสัญญาส่งไปศึกษา ขั้นตอนตามกฎหมายเขากำหนดอย่างนี้แต่ปรากฏว่าอบต.ไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดสักอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่ง ประกาศคัดเลือกก็ไม่ประกาศ
อืม
ตั้งคณะกรรมการคัดเลือกก็ไม่ตั้ง
ค่ะ
นั่นก็ย่อมหมายความรวมถึงไม่มีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ฟ้องด้วยว่าเป็นพนักงานจ้างหรือไม่เป็น
ค่ะ อือฮึ
มีคุณสมบัติหรือไม่มี
ค่ะ
แถมทำสัญญาก็ไม่ทำเป็นหนังสืออีก เพราะนั้นคนที่ผิดในงานนี้ก็คืออบต.นั่นแหละครับเพราะไม่ทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดเองซึ่งศาลปกครองสุดท่านวินิจฉัยไว้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของอบต.ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ฟ้องคดีเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยภายหลังเมื่อผู้ฟ้องคดีมาเป็นพนักงานจ้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ได้ปฏิบัติงานให้แก่หน่วยงานอบต.แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะอ้างเรื่องที่ว่าตัวเองทำผิดในการไม่ตรวจคุณสมบัติแต่ต้น
ค่ะ
นะแล้วบอกว่าสัญญาทุนใช้บังคับไม่ได้เพื่อมาเป็นโทษแก่ผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
อ้างแบบนี้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่ออบตประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเองในการไม่ตรวจคุณสมบัติของผู้ฟ้องให้ถูกต้อง
ค่ะ
และในระหว่างที่ศึกษาเนี่ยผู้ฟ้องคดีได้รับการแต่งตั้งบรรจุเป็นพนักงานของอบตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่หลังจากสำเร็จการศึกษามาจนครบระยะเวลาที่ต้องชดใช้ทุนแล้วคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาทุนครบถ้วน
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของ อบตที่จะต้อง จ่ายเงินทุนตามสัญญาให้แก่ผู้ฟ้องคดี ไปจะจ่ายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคดีนี้ครับศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาว่าอบตเนี่ยผิดสัญญา ทุนการศึกษา
ค่ะ
จึงพิพากษาให้อบตเนี่ยซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีจ่ายเงินทุนการศึกษาในหลักสูตรปริญญาตรีดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้แก่ผู้ฟ้องคดีเป็นเงิน
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับเป็นคดีหมายเลขแดงของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างแปดร้อยยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะ ทีนี้ในส่วนของการฟ้องคดีเกี่ยวกับสัญญารับทุนการศึกษาค่ะท่าน สามารถไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครองได้ใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วถ้ามีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันค่ะ จะมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ถามว่าข้อดีอย่างไรบ้างเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่าเหมือนที่คุยเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
คดีที่เราคุยกันวันนี้นะก็พิเศษหน่อยแต่ถ้าคดีทั่วไปก็จะเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ผิดสัญญา
ค่ะ อืม
พอผิดสัญญาก็หน่วยงานก็ต้องฟ้องนะครับ
ค่ะ
นะครับพอฟ้องเข้ามาเนี่ยครับท่านผู้ฟัง มาตรฐานเลยคือหนึ่งหน่วยงานจะฟ้องขอเรียกเงินทุนคืนก่อนก้อนแรก
ค่ะ ค่ะ
สองคือเรียกเบี้ยปรับ เบี้ยปรับจากการที่ไม่ทำตามสัญญาจะหนึ่งเท่าสองเท่าห้าเท่าก็แล้วแต่สัญญาตกลงกันนี่เงินก้อนที่สองเงินก้อนที่สามจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญา
ค่ะ
นะก็ต้องนับตั้งแต่วันที่ผิดสัญญาจนถึงนู่นแหละครับศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ค่ะ
คราวนี้ท่านผู้ฟังครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็จะผิดสัญญาจริงๆครับ
อืม
อันนี้ตามคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดหลายๆคดีหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
พอผิดสัญญาจริงก็แน่นอนต้องจ่ายเงินคุณเบิร์ตครับก็คือต้องจ่ายเงินทุนคืนหนึ่งก้อนจ่ายเบี้ยปรับอีกหนึ่งก้อน
ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยอีกหนึ่งก้อน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
คราวนี้การพิจารณาคดีของศาลในคดีสัญญาทุนนะฮะก็เหมือนคดีอื่นๆคุณเบิร์ตครับมันใช้เวลาเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับเพราะเราคดีล้นคน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงจะบริหารจัดการให้มันพยายามให้เสร็จไปโดยเร็วยังไงเนี่ยก็ก็ยังต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้าใช้เวลาอยู่ในศาลหลายปีคุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
ดอกเบี้ยเดินทุกวันครับท่านผู้ฟัง
อื
ดอกเบี้ยเดินทุกวัน
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจนกว่าคดีนี้จะถึงที่สุดเนี่ย บางทีดอกมันจะเกินต้นเงินทุนเอาครับคุณเบิร์ต
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามีข้อดียังไงก็คือว่าถ้าฟ้องปั๊บ
ค่ะ
ฟ้องคดีต่อศาลต้นปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วมาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันในศาลปกครองก่อนเนี่ย
ค่ะ
บางทีการได้พูดคุยกันก่อนเนี่ยระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
อืม
โดยมีตุลาการศาลปกครองซึ่งแต่งตั้งมาจากนอกองค์คณะที่พิจารณาพิพากษาคดีนั้นคุณเบิร์ตครับเป็นตุลาการคนนอกคดีไปเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำหน้าที่เป็นคนกลางนะช่วยรับฟังข้อเสนอข้อคิดเห็น
อืม
ข้อขัดข้องของทั้งสองฝ่ายก่อน
ค่ะ
นะว่า จ่ายพร้อมจ่ายหรือไม่จ่ายหรือต้องยังไงขอ
อืม
ลดดอกเบี้ยขออะไรกันยังไงเนี่ยเจรจาต่อรองกันระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยด้วยดีต่อกันเนี่ยนะในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
คดีก็ตัดสินไปตามปกติ
อืม
ก็ใช้ระยะเวลาเดินไปเหมือนเดิม
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็เดินทุกวันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดก็คุยกันได้เขาเห็นทางว่าเออที่จะช่วยผ่อนผันนะฮะมีการผ่อนชำระระยะยาวได้เจ้าหน้าที่ก็ได้ไม่เดือดร้อนมากนะแล้วก็ทางหน่วยงานเองก็ได้รับชำระหนี้คืนด้วยไม่ต้องยาวความกันอยู่ในศาลสี่ปีห้าปีเนี่ยจบซะในวันนั้นเลยทำสัญญาประนีประนอมยอมความเพื่อให้ศาล
ค่ะ ค่ะ
ปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษาตามยอมและเลิกกันไปไม่ต้องเป็นคดีความและหลังจากนั้นก็ไปผ่อนชำระกันตามสัญญาเนี่ยก็สบายใจดีครับคุณเบิร์ตนะเงินก็ได้ผ่อนชำระยาวๆนะครับหน่วยงานก็ได้รับเงินคืนคู่นี้ก็ไม่ต้องมาไม่สบายใจทุกข์ใจที่เป็นคดีความอยู่บนศาลมันก็ดีครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็ดีจบไว
อืม
happy ทั้งคู่
ค่ะ
นี่มันก็มีข้อดีของมันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามคุณเบิร์ตถามว่าดีไหมมันก็มีข้อดีอยู่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของ
ค่ะ
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายในคดีสัญญาทุนนะครับว่า
อืม
จบไว พอใจทั้งคู่
ค่ะ
ก็ถือว่าลองเลือกใช้ดูถ้าเกิดมีข้อพิพาทกันในเรื่องสัญญาทุนการศึกษาในศาลปกครองคุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านเทิดพงษ์คงจันทร์ ตุลาการศาลปกครองนะคะ ที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาให้ความรู้และมาพูดคุยกับเราในรายการ ขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ